หุ้นกู้บริษัท ทีพีไอ โพลีน จำกัด มหาชนออกเสนอขายหุ้นกู้อายุ 5 ปี อัตราดอกเบี้ย 3.9% ต่อปี เสนอขายประชาชนเป็นการทั่วไปนะครับ หุ้นกู้ระดับ A ลบ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วย การลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนต้องศึกษาข้อมูลก่อนการตัดสินใจลงทุนทุกครั้งและก็ทุกประเภทด้วยนะครับ บริษัท ทีพีไอ โพลีน จำกัดมหาชนผลิตและจำหน่ายปูนซีเมนต์ปูนสำเร็จรูปโพลิเมอร์ชนิดพิเศษนะครับกระเบื้องคอนกรีต ไฟเบอร์ซีเมนต์นะครับอิฐมวลเบาและสีนะครับรวมถึงธุรกิจรับกำจัดกากอุตสาหกรรมและธุรกิจน้ำดื่มนอกจากนี้บริษัทยังดำเนินธุรกิจเกี่ยวเนื่องนะครับผ่านบริษัทในเครือ TPI โพลีนอันได้แก่ธุรกิจคอนกรีตผสมเสร็จธุรกิจผลิตไฟฟ้าธุรกิจผลิตโซล่า ฟาร์มนะครับกาวน้ำ กาวผงและสีนะครับธุรกิจผลิตปุ๋ยชีวอินทรีย์และธุรกิจผลิตแอมโมเนียมไนเตรตและกรดไนตริกนะครับยื่นร่างแบบแสดง ต่อสำนักงาน คณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์หรือกลต.โดยออกเสนอขายหุ้นกู้ไม่ด้อยสิทธิ์ไม่มีประกันนะครับ5 ปี อัตราดอกเบี้ย 3.9% จ่ายดอกเบี้ยทุกๆ 3 เดือนเสนอขายผู้ลงทุนทั่วไปและผู้ลงทุนสถาบันเสนอขาย เปิดจองซื้อวันที่ 22 23 และ 26 พฤษภาคม 2568 โดยบริษัท TPI โพลินจำกัดมหาชนออกเสนอขายหุ้นกู้ระยะยาวชนิดระบุชื่อผู้ถือประเภทไม่ด้อยสิทธิ์ไม่มีประกันและมีผู้แทนผู้ถือหุ้นกู้จำนวน 1 ชุดด้วยกัน โดยออกเสนอขายหุ้นกู้ครั้งที่ 2/2568 ครบกำหนดไถ่ถอนปี 2573 อายุ 5 ปีอัตราดอกเบี้ย 3.9% นะครับเสนอขายหุ้นกู้ไม่เกิน 4 ล้านหน่วยคิดเป็นมูลค่าไม่เกิน 4,000 ล้านบาทหุ้นกู้เสนอขายตราไว้หน่วยละ 1,000 บาทราคาเสนอขายหน่วยละ 1,000 บาทอยู่ภายใต้โครงการตราสารหนี้นะครับ ในรอบ 2 ปีโดยโครงการหุ้นกู้นะครับ วงเงินทั้งสิ้นไม่เกิน 60,000 ล้านบาท ผู้จัดการการจำหน่ายหุ้นกู้ได้แก่นะครับสำหรับการเสนอขายต่อผู้ลงทุนทั่วไปและผู้ลงทุนสถาบันธนาคาร CIB ไทยจำกัดมหาชนบริษัทหลักทรัพย์เอเชียพลัสจำกัดบริษัทหลักทรัพย์ KGI ประเทศไทยจำกัดมหาชนบริษัทหลักทรัพย์นะครับกรุงไทยเอ็กซ์ปริงจำกัดบริษัทหลักทรัพย์หยวนต้าประเทศไทยจำกัดบริษัทหลักทรัพย์เมย์แบงก์ประเทศไทยจำกัดมหาชนสำหรับเสนอขายต่อผู้ลงทุนสถาบันและผู้ลงทุนรายใหญ่ได้แก่ธนาคารทหารไทยธนชาตจำกัดมหาชนและสำหรับการเสนอขายต่อผู้ลงทุนทั่วไปไม่รวมถึงผู้ลงทุนสถาบันและสหกรณ์ บริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีจำกัดมหาชนบริษัทหลักทรัพย์ดาโอประเทศไทยจำกัดมหาชนบริษัทหลักทรัพย์พายจำกัดมหาชนบริษัทหลักทรัพย์โกแบ็กจำกัด บริษัทหลักทรัพย์ฟิลิปประเทศไทยจำกัดมหาชน บริษัทหลักทรัพย์เมอร์ชั่นพาร์ทเนอร์จำกัดมหาชน บริษัทหลักทรัพย์ CGS International ประเทศไทยจำกัด บริษัทหลักทรัพย์ Beyond จำกัดมหาชน บริษัทหลักทรัพย์ Bluebell จำกัด บริษัทหลักทรัพย์ Financier ไซรัสจำกัดมหาชน บริษัทหลักทรัพย์ UOB เคเฮียนประเทศไทยจำกัดมหาชน บริษัทหลักทรัพย์ Trinity จำกัด นายทะเบียนหุ้นกู้ธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชน นายทะเบียนผู้แทนผู้ถือหุ้นกู้ธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชน อันดับความน่าเชื่อถือต่อหุ้นกู้ A ลบนะครับ แนวโน้มอันดับเครดิตลบโดยบริษัททิสเรตติ้งจำกัด เมื่อวันที่ 24 เมษายน 2568 นั่นเอง เรามาดู fact sheet กันหน่อยนะครับ ระดับความเสี่ยงอยู่ระดับ 3 ใน 8 อันดับความเสี่ยงของหุ้นกู้ได้แก่ 1. ความเสี่ยงจากการกระจุกตัวของแหล่งเงินกู้นะครับ บริษัทต้องพึ่งพาแหล่งเงินกู้จากการออกตรา หุ้นกู้นะครับเป็นหลัก ณ วันที่ 31 ธันวาคม 2567 บริษัทมีปริมาณหุ้นกู้คงค้างเป็นสัดส่วนร้อยละ 94.03 ของหนี้สินที่มีภาระดอกเบี้ยของบริษัท และบริษัทย่อยนะครับ จึงอาจมีความเสี่ยงในการชำระคืนหุ้นกู้ กรณีที่ผู้ออกหุ้นกู้ต้องออกหุ้นกู้ใหม่เพื่อทดแทนหุ้นกู้เดิม แต่ไม่สามารถออกได้ตามจำนวนและเวลาที่คาดหวังไว้ ความเสี่ยงจากข้อพิพาททางกฎหมาย ณ วันที่ 31 ธันวาคม 2567 บริษัทมีข้อพิพาทหลายคดี ที่ยังไม่สิ้นสุดนะครับ โดยระบุว่าให้บริษัทนำเอาแร่หินปูนและแร่หินดินดานเพื่ออุตสาหกรรมปูนซีเมนต์ไทยนะครับ ไปถมกลับคืนยังพื้นที่เดิมที่เอาแร่ไปพร้อมทำการฟื้นฟูสภาพพื้นที่เอาแร่ ไปกลับคืน ดังเดิมนะครับ และหากพร้อมทำการฟื้นฟู หากไม่สามารถดำเนินการได้ก็ชดเชยราคาแร่และเงินค่าภาคหลวงเป็นจำนวนเงินมูลค่าสูงสุดไม่เกินมูลฟ้องคือ 6,357 ล้านบาทตามคำพิพากษาศาลนะครับ อันนี้ก็อยู่ในเรื่องของข้อพิพาททางกฎหมายอยู่ แล้วก็ความเสี่ยงเกี่ยว กับความสามารถในการชำระหนี้และความผันผวนของตัวบริษัทรวมถึงผลการดำเนินงานที่ผันผวนนั่นเอง
คำเตือนนะครับ ก่อนตัดสินใจลงทุนผู้ลงทุนต้องใช้วิจารณญาณในการพิจารณาข้อมูลรายละเอียดเกี่ยวกับผู้ออกตราสารหนี้และเงื่อนไขของตราสารหนี้นะครับ รวมทั้งความเหมาะสมในการลงทุนและความเสี่ยงที่เกี่ยวข้องเป็นอย่างดี การมีผลใช้บังคับของแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนนี้มิได้เป็นการแสดงว่าคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ คณะกรรมการกำกับตลาดทุน หรือสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์แนะนำให้ลงทุนในตราสารหนี้ที่เสนอขาย หรือมิได้เป็นการประกันราคาหรือผลตอบแทนของตราสารหนี้ที่เสนอขาย หรือรับรองความครบถ้วนถูกต้องของข้อมูลในแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนนี้แต่อย่างใด ทั้งนี้การรับรองความครบถ้วนถูกต้องของข้อมูลในแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างหนังสือชี้ชวนนี้เป็นความรับผิดชอบของผู้เสนอขายตราสารหนี้หากแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างหนังสือชี้ชวนมีข้อความหรือรายการที่เป็นเท็จหรือขาดข้อความที่ควรต้องแจ้งในสาระสำคัญผู้ถือตราสารหนี้ที่ได้ซื้อตราสารหนี้ไม่เกิน1ปีนับแต่วันที่แบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างหนังสือชี้ชวนนั้นมีผลใช้บังคับมีสิทธิ์เรียกร้องค่าเสียหายจากบริษัทหรือเจ้าของตราสารหนี้ได้ตามมาตรา 82 แห่งพระราชบัญญัติหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ปีพุทธศักราช 2535 ทั้งนี้ภายใน 1 ปีนับแต่วันที่ได้รู้หรือควรรู้ว่าแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างหนังสือชี้ชวนเป็นเท็จหรือขาดข้อความที่ควรต้องแจ้งในสาระสำคัญแต่ไม่เกิน 2 ปีนับจากวันที่แบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างหนังสือชี้ชวนมีผลใช้บังคับ ผู้ลงทุนสามารถที่จะตรวจสอบ หรือขอสำเนาแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างหนังสือชี้ชวนได้ที่ศูนย์สารสนเทศตลาดทุนสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ 333/3 ถนนวิภาวดีรังสิตแขวงจอมพลเขตจตุจักรกรุงเทพมหานคร 10900 ในทุกวันทำการของสำนักงานเวลา 9 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกาและ 13 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา หรือทางเว็บไซต์ www.set.or.th คำเตือนการลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนต้องศึกษาข้อมูลก่อนการตัดสินใจลงทุนทุกครั้งและก็ทุกประเภทด้วยนะครับก่อนจากกันนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับแล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็ติดตามนะครับเรื่องราวเกี่ยวกับการออมเงินนะครับหุ้นกู้แล้วก็บัญชีธนาคารต่างๆบัญชีเงินฝากต่างๆนะครับแคมเปญที่สำคัญต่างๆนะครับได้ที่ channel นี้เลยนะครับฝากกดไลค์หน่อยมีคลิปมากมายนะครับที่จะนำเสนอในทุกๆวันนะครับที่ผมจะนำมาเล่านะครับเรื่องราวเกี่ยวกับการเงินการธนาคารนะครับหุ้นกู้นะครับเงินฝากต่างๆนะครับรวมถึงเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับด้านอสังหาริมทรัพย์นะครับที่ผมจะนำมา เล่าให้ฟังนะครับแล้วก็ลองดูนะมีหลายคลิปวิดีโอมีหลาย episode เลยทีเดียวนะครับแล้วก็ผมทำ playlist เอาไว้นะครับเรื่องราวเกี่ยวกับ